วันนี้สองคนพี่น้องจะไปไหนกันครับ
ซื้อขนมค่ะ
ซื้อหนมร้านใคร
หวานค่ะ
ร้านป้าวันเหรอ
ค่ะ
โอ้ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ก็เหมือนค่ะ
และอีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
น้องหมีค่ะ
ชื่อเหมยกับหมิงนะครับ เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับ ใครเป็นพี่เป็นน้องครับ
หนูค่ะ
ใครพี่ยกมือ
หนูค่ะ
<laughs> โอ้ใส่เสื้อสวยเลย เป็นพี่น้องกันจับมือกันเหรอลูกเหรอ
ค่ะ
โอ้ใกล้ถึงร้านยายยัง
งาน
ดูดิร้านป้าวันอยู่ไหนดูดิ ดูดิร้านป้าวันอยู่ไหน
นี่ค่ะ
ใกล้ถึงยัง
สวยค่ะสวยค่ะ
ไปเรียกดิ ไปเรียกร้านค้าดิ เรียกดิอยู่ไหม
สวย อยู่ไหมคะ
เรียกดิ เรียกชื่อดิ
อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ
เจ้าของร้านชื่ออะไรเรียกชื่อดิ เรียกดิ เปาเรียกดิ เรียกดิป้าวันอยู่ไหม
อะไรอยู่ไหม
ป้าวัน อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมคะ
มาซื้อขนม
มาที่หนู มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
มายัง
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอ โอ้โห
รอเยอะเลย
มีลิงมาซื้อขนมอ่ะป้า
เร็วลูกเร็วยายอาบน้ำน้องอยู่ใส่เพื่อทาแป้ง เร็วเลยเร็วเลย
เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
น้องไม่สบายตัวร้อนลูก
รอเลยอ่ะ รอเจ๊
เดี๋ยวให้ยายเปิดตู้ก่อน
เอาเร็วเลยหนูเลือกเร็วเลย
ไปเร็ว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 นี่คือป้าวันนะครับ นี่
น้องหนาวลูก
อ๋อนี่ค่ะ
เอาอะไรเอาอะไรครับเร็ว
เอา
เอาขนมอะไรครับ
ตรงนี้
หยิบอันนั้นขนมอะไร
เลยค่ะ
เลหมิงเอาอะไรลูก
ตัวนี้
เอาอะไรน่ะ ปาร์ตี้
บาร์กี้
โอเค
เอ๊ะบางค่ะบางด้วย
เอาอะไรอีก
เหนื่อย ขอถ่าย
เอาอะไรอีกเร็ว
น้ำ
น้ำอะไรครับ ไม่เอาไม่เอาเอาแค่นั้นพอแล้ว
โอ้ย
เอาไวตามิลไหม ไวมิล
เอา
นี่ไวตามิลเปิ
พ่อหยิบลูกให้พ่อหยิบให้พ่อหยิบลูกนะ
เดินได้
ดถึงไหม
มันย่าเปิดย่ายายเปิดเดี๋ยวร่วงลูกเดี๋ยวแก้วแตกนะคะให้พ่อทำให้ลูกนะ
เดี๋ยวพ่อทำให้ ไวตามิลนะ คนละขวดใช่ไหม
โอเค
โอ
ถือดีๆเดี๋ยวแตก้ลูกเดี๋ยวแตกพ่อถือให้พ่อถือ
คนละขวดไป
เอา
โอเคพ่อถือ
คนละขวดนะ
โอเคโอเค
ปิด เอาอะไรอีกครับ
ค่ะ
พอแล้วค่ะโอ้โห ย่ามาแล้วเหรอ
พอแล้วค่าเหรอพอแล้วค่าเหรอ
ย่าไปรับย่ามาเหรอ ไปรับย่ามาเหรอลูก
ไปรับย่ามาย่าบอกว่าเดี๋ยวเย็นๆมานั่งคุยด้วย
โอ้
อยากใช่ไหมนี้คะหมี
เขาขี้มาไง บ้านนี้หนูถือไฟ เอา
อ้าว
โลกนี่ล้างห้องสะอาดนะ
ได้ครับได้เท่าไหร่ครับ
30 40 50พอดีเลย
5 7 8 7
50พอดีเลย
ห้ามดื้อนะเด็กๆนะ เอาตังค์ไปจ่ายป้า
หนูถือหนูคนโต จ้ะอันนี้ให้พ่อถือ ยายเรียกน้องก็สิ
ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวยายจะต้องไปดูแลน้องน้องเพิ่งอาบน้ำเดี๋ยวก่อนรอตังค์ทอนก่อนครับ
วันมันตั้งนะครับ
รอตังค์ทอนก่อนครับ
คนไหน
โอ้โห แล้วไม่มีใครหิ้วนมเลยเหรอ
โหให้ลูกหิ้วไปได้ไงเลยเดี๋ยวลูกแตก
หืม ฮะ
เอาตังค์ให้พ่อนะคะหนูให้พ่อหิ้วนะหนูหิ้วไม่ได้นะลูก
เอามา
เหรียญ
โอ้
เอามาเอาตังค์ให้พ่อเก็บเดี๋ยวหล่นครับขอบคุณครับ
เอาอะไรกันลูกยายจะรีบใส่เสื้อผ้าน้องน้องไม่สบายอาบน้ำ
ไป เร็ว เอาไป
จับกะทิไว้
เร็วจูงมือกันจูงมือกันค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดินติดกันไว้เดินติดกันไว้ค่อยๆเดินรอด้วยหมิงรอพี่เหมยด้วย ได้ไหมน่ะ ไปค่อยๆเดินหมิง พี่น้องรอกันด้วยรอกันด้วยที่
ตา
จับมือ เก่งเลยได้ขนมเยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะไหม
เยอะค่ะ
โอ้ได้ขนมเยอะเลยเหรอ ขนมที่เหมยถือสีอะไรครับ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวและที่หมิงถือสีอะไรครับ
สีแดงค่ะ
เก่งมากเลยแล้วเหมยใส่เสื้อสีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้าแล้วกางเกงสีอะไรครับ
สี เยือนค่ะ
กางเกงที่น้องเหมยใส่สีอะไรครับ
สี
ชมอะไร
ชมพู
ชมพูแล้วหมิงใส่เสื้อสีอะไรครับ
สีฟ้า
และกางเกงสีอะไรครับ
สีฟ้ากัน
โอ้สีฟ้าเหมือนกันเหรอ เก่งจังเลย
หล่อมากเลยค่ะหล่อมาก
อ้าวเร็วๆบอกเขา
ร้อน
บอกคนที่เขาดูอยู่นี่บอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์เหมยชาแนลด้วยนะคะอ่ะพูดที่พูดก่อน
แล้วค่ะ
บอกที่ว่ายืนก่อน บอกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์เหมยชาแนลด้วยนะคะ
ค่ะ
กดไลค์ทำไงกดไลค์
นิ่ง
กดไลค์อ่ะยกมือเยี่ยม
เย้